เอาเอาโลด
เอายัง
โอ้ยผมจนทายเหรอเจะจะบอกดูแลมันจะเข่าเสียงคลิป อันนี้คือการไหลลงแบบไม่ติดเครื่อง
เดี๋ยวก็พออยู่
จากหน่อยคนไทยกับสิทลิตลงไปโน่น <laughs> ไหลลงไปโน่น
เนี่ยมันมาก็สูง
ลงมาเลยแรงๆเลย
ลงแรงๆนะมันจะกระเด็น เอาเลยพี่เอาลักหัวไปเลยนั่นลักหัวเอาออก โอ้ พี่เสียง มาไหม